สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพ และรายการ Healthy Club ของเราในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่สำคัญที่สุดเลยครับเราต้องมีเทคนิคและวิธีในการดูแลตัวเองที่ดีแต่ก่อนอื่นนะครับเราคงจะต้องมารับความรู้ดูสาระดีๆที่จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะมานำเสนอในรายการของเราหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆและวันนี้ครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของคลอโรฟิลล์วันนี้จะเป็นใครกันนั้นไปพบกับท่านอาจารย์กันเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพวันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เวลานี้ท่านผู้ชมที่กำลังต้องการดูแลสุขภาพห้ามเปลี่ยนทีวีของท่านไปไหนเด็ดขาดครับเพราะว่าบุคคลที่มาพบกับท่านผู้ชมในวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นบุคคลที่คลุกคลีและเชี่ยวชาญในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างยิ่งแต่จะเป็นใครกันนั้นผมว่าไปพร้อมๆกับผมเลยครับท่านผู้ชมไปพบกับสุภาพสตรีท่านนี้กันเลยดีกว่าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขออนุญาตเลยนะครับเป็นธรรมเนียมของรายการคงจะต้องให้แขกรับเชิญของรายการได้แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงนภาพรเอื้อวงญาติค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกคุณเจี๊ยบนะแต่ว่าท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเกิดผมจะติดปากเรียกว่าคุณหมอเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมจะหลุดเป็นประจำทุกช่วงของรายการแต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามาคุยกันหลังจากที่พบกับท่านผู้ชมเป็นประจำเราก็ยังมีสาระและความรู้มานำเสนอเปลี่ยนรูปแบบกันตลอดเวลาแต่วันนี้น่าจะไม่ค่อยเขาเรียกว่า
ค่ะ
ไม่ค่อยน้ำท่วมทุ่งและท่านผู้ชมหลายๆท่านโทรมาแล้วก็สอบถามบอกว่าโอ้โหเวลามันมีจำกัดอยากเข้าประเด็นจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ที่เขาเรียกกันว่าคลอโรฟิลนะครับแต่ว่าคลอโรฟิลเนี่ยมีมากมายหลายแบบหลายอย่างด้วยกันอาจจะเป็นทั้งคลอโรฟิลผงคลอโรฟิลน้ำความแตกต่างมันเป็นอย่างไรอย่างนี้วันนี้ต้องไปถามกับคุณเจี๊ยบก่อน ระหว่างคลอโรฟิลผงกับคลอโรฟิลน้ำมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรบ้างไหมครับ
คือคลอโรฟิลน้ำเนี่ยเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมดื่ม ใช้ได้เลยแล้วก็ดูดซึมได้ทันที
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผสมน้ำแล้วก็แล้วที่สำคัญคือปริมาณของสารคลอโรฟิลที่เราใช้อยู่ใน ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะคำนวณมาแล้ว
อืม
ในต่อโดสที่เราใช้ที่เขาเขียนไว้ข้างฉลากว่าควรจะรับประทานเท่าไหร่
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของการกินในแต่ละครั้งเนี่ยดีขึ้นถ้าสมมติเป็นผงเนี่ยบางครั้งอาจจะน้อยไปมากไป
อืม
มันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่า ปริมาณในการใช้เนี่ยผิดไปได้แล้วก็ทำให้เกิดผล
อืม ครับ แต่อย่างนี้อีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรารู้จักตัวนี้ไปแล้วครับว่าคลอโรฟิลล์ผงกับน้ำแตกต่างกันอย่างไร คลอโรฟิลล์คืออะไรแล้วมาจากไหนครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะจริงๆแล้วคลอโรฟิลเนี่ยเราสามารถได้จากตัวพืชผักใบเขียว
อืม
แล้ว หลังจากการที่เรากินมันก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราแต่ว่าคลอโรฟิลจากธรรมชาติจะไม่ค่อยดูดซึม
ครับ ครับ อืม
แล้วเพราะว่ามันไม่ละลายน้ำ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนปัจจุบันเขาก็เลยมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นคลอโรฟิลที่สามารถละลายน้ำได้แล้วเอามาใช้เป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเป็นคลอโรฟิลน้ำที่พร้อมดื่มตรงนี้เป็นต้น
อืม
สารสกัดเหล่านี้เนี่ยจะมาจากต้นอัลฟาฟาซึ่งตัวนี้จะมีคลอโรฟิลปริมาณสูงมากจริงๆแล้วถามว่า พืชผักใบเขียวทุกตัวมีไหมมีแต่ว่าปริมาณของคลอโรฟิลที่ได้มาเนี่ยจะมีปริมาณไม่สูงไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของร่างกายในแต่ละครั้งคือต้องต้องบริโภคมากๆ
อืม อ๋อ แสดงว่าร่างกายคนเราก็มีความต้องการคลอโรฟิลล์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่อย่างนี้ต้องถามคุณเจี๊ยบก่อนว่า แล้ว ร่างกายที่มันต้องการคลอโรฟิลล์มันต้องการในการปรับสมดุลเนี่ย ถ้าเราทานในปริมาณเท่าไหร่จึงจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ถ้าสมมติเราได้คลอโรฟิลล์น้ำมาสักขวดหนึ่งแล้ว
อืม คืออย่างที่แจ้งไปว่าผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์น้ำเนี่ยมีการคำนวณปริมาณของคลอโรฟิลล์ที่ร่างกายจะได้รับต่อครั้งของการของการดื่มน้ำคลอโรฟิลล์แล้วก็ต่อวัน
อ่ะ ครับ ครับ อืม
ในปริมาณเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเพียงพอแล้วค่ะสำหรับในการที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์และแข็งแรงแต่ว่าในแง่ของการรักษาคือถ้าเป็นการรักษาเนี่ยจำเป็นที่ต้องกินมากขึ้นอันนี้จะต้องเป็นรายๆไป
ครับ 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 อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นคนที่ต้องการรักษาโรคโลหิตจาง
ครับ
ที่เกิดจากตัวธาตุเหล็ก ซึ่งคนนี้จะมีลักษณะคือผิวซีดสังเกตดูง่ายๆเลยถ้าถ้าเปิดเปลือกตาล่างมาเนี่ยจะเห็นเป็น
อ่า ครับ
ไม่มีเลือด
อ๋อ มันไม่แดงแต่ซีดๆครับ
ใช่แล้วก็หน้าตาจะซีดเซียวแล้วก็ไม่ว่าจะทานอาหารมากเนาะมากสักแค่ไหนก็จะทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเพราะว่า
อืม
ระบบเลือดมันไม่ดีเรารู้อยู่แล้วว่าเลือดเนี่ยเป็นตัวพาออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ในร่างกายทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเป็นคนมีสุขภาพดี
ครับ อืม ครับ
แต่ทีนี้พอเลือดไม่ดีขึ้นมาปั๊บมันก็จะทำให้ทุกอย่างรวนไปหมดเลย
ครับ
ค่ะดังนั้นเนี่ยคลอโรฟิลล์ถ้าต้องการที่จะใช้บริโภคเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของโรคโลหิตจางที่ขาดธาตุเหล็กเนี่ยเขาก็จะให้ควบคู่กันกับธาตุเหล็กแล้วก็กินปริมาณคลอโรฟิลล์มากขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการสามารถที่จะช่วยรักษาโรคนี้ทำให้เป็นคนปกติขึ้นมาได้
อืม อืม อย่างเช่นในงานวิจัยหรือว่าบางอย่างเนี่ยครับคุณเจี๊ยบเขาบอกว่า คลอโรฟิลเนี่ยมันมีคุณสมบัติโครงสร้างโมเลกุลนะ
อือฮึ
ของตัวคลอโรฟิลที่สกัดออกมาแล้วกับ เอ่อ โครงสร้างโมเลกุลของเม็ดเลือดเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากตัวนี้จริงป่ะครับ
อ่าจริงๆแล้วมันจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อย
อ่า
เราเรียกว่าฮีม
ครับ
ตัวฮีมเนี่ยจะมีโครงสร้างเหมือนกับคลอโรฟิลเลยแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นจะเป็นอ่า
ครับ แมกนีเซียม
แมกนีเซียมใช่แล้วก็แต่ว่าของคลอโรฟิลเนี่ยจะเป็น
อืม
copper ตอนนี้คือคือเราเราเปลี่ยนโครงสร้างมาเป็น
อ๋อ
copper
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราคาดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยสามารถที่จะให้ผลเหมือนกับฮีม ซึ่งตรงนี้กำลังอยู่ในในแง่ของการวิจัยที่อ่าใช่ใช่
การวิจัยเลย อ่าต้องบอกท่านผู้ชมสำหรับท่านใดก็ตามที่เคยได้มีโอกาสใช้คลอโรฟิลไปแล้วปรากฏว่าอย่างเช่นพวกนักกีฬา นักกีฬาเขาบอกว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาดื่มน้ำก็คือดื่มน้ำปกตินี่แหละ แต่ปัจจุบันเพียงแค่ผสมคลอโรฟิลลงไปในน้ำก็กลายเป็นน้ำสีเขียวๆแล้วก็เขาก็ใช้ดื่มเป็นปกติอะครับ แต่มีความรู้สึกอุปทานไปเองหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจ เขาบอกว่าไปเล่นกีฬาแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันเหนื่อยน้อยลงเหมือนกับเวลาหายใจแล้วได้ออกซิเจนมากขึ้นหรือเปล่า
เอ่ออย่างที่แจ้งอะค่ะว่าเลือดเป็นตัวพาออกซิเจน
อืม อืม
แล้วก็ตัวฮีมที่บอกว่ามีโครงสร้างคล้ายคลอโรฟิลล์
ครับ อืม
จะเป็นตัวช่วยทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
สามารถพาออกซิเจนไปสู่เซลล์ได้มากขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าขบวนการที่เราสามารถนำออกซิเจนเนี่ยไปกับเลือด
ครับ ครับ
ได้ดีขึ้นก็จะทำให้สมองแล้วก็ร่างกายส่วนต่างๆเนี่ยมีพละกำลังมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นกระบวนการเผาผลาญในร่างกายที่ทำให้เป็นปกติ
อืม
ทำให้ตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้ คือจะเรียกว่าอุปทานไหมอ่า
รู้สึกสดชื่น
มันก็คงไม่ใช่อุปทานแต่ว่ากินกับไม่กินเนี่ยเมื่อมันเห็นความแตกต่างแบบนี้แสดงว่ามันมีส่วนในการที่จะเข้าไปช่วยเสริมสร้างในแง่ของระบบเลือด
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรารู้จักกระบวนการดูแลสุขภาพมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าการดื่มน้ำเป็นประจำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวันที่ร่างกายต้องการ นั่นคือตั้งแต่เด็กๆที่เราเรียนกันมาเลยนะครับ
ค่ะ
แต่เนี่ยเราเท่ากับว่าเหมือนกับบังคับให้ร่างกายเราได้ดื่มน้ำเป็นประจำโดยมีเงื่อนไขว่าอุ้ยใส่คลอโรฟิลไปนิดนึง
ใส่คลอโรฟิลล์
จะได้ทำให้รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้น อย่างนี้ก็คือเพิ่มประโยชน์ให้กับร่างกายได้แน่นอน และอย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกกันในเรื่องของคลอโรฟิลสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวเหม็นมากเหม็นเปรี้ยวเลยนะครับหรือว่ากลิ่นปากอย่างนี้พูดมา แต่ไม่ใช่กลิ่นปากที่เกิดจากภายในนะครับ แต่งานวิจัยบางอย่างในหน้าเว็บบางเว็บเนี่ยมีบอกไว้ได้ชัดเจนเลยครับว่าคลอโรฟิลช่วยบำรุงรากฟันบำรุงเหงือก แล้วก็ช่วยลดกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจ แล้วก็ลดกลิ่นตัว แต่ไม่แน่ใจว่าในเรื่องราวของงานวิจัยเคยมีงานวิจัยไหนไหมครับ ที่บอกว่าคลอโรฟิลสามารถช่วยลดกลิ่น หรือว่าช่วยลดอาการจากแผลอะไรตรงเนี้ย
คือมีค่ะงานวิจัยที่เกี่ยวกับคลอโรฟิลที่ช่วยในการ ต้านเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
บางชนิด
อืม
ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นอุจจาระ
ครับ ครับ
หรือว่าระบบการย่อยที่ไม่ดีคือเวลาเรากินไปในคลอโรฟิลจะช่วยเรื่องระบบย่อยด้วยค่ะ
อืมอย่างนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าโอ้โหจริงๆแล้วมันยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยครับแต่ใครก็ตามที่ติดตามรับชมรายการของเราท่านจะได้ประโยชน์จากคุณเจี๊ยบซึ่งเป็นเภสัชกรแล้วก็เป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับแวดวงของการดูแลสุขภาพรับรองได้ว่าท่านจะมีสุขภาพที่อยู่ยั่งยืนยงดูแลลูกหลานได้อย่างดีมากเลยแต่คำถามสุดท้ายครับที่อยากถามคุณเจี๊ยบต้องถามบอกว่าแล้วคลอโรฟิลเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้าง
อืม คือจริงๆเราถูกสอนให้กินผักมาตั้งแต่เด็กอืมจริงถ้าคืออยากจะแนะนำว่าคนที่จะกินคลอโรฟิลก็คือคนต้องการที่จะเพิ่มเขาเรียกว่าความแข็งแรงให้กับร่างกาย
อืม
หรือคนที่มีรู้ว่าตัวเองเนี่ยค่ะ ขาดสารอาหาร ไม่ชอบกินผัก แล้วก็ไม่ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าคนอายุเท่าไหร่กินได้เนี่ยก็คงตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสองขวบขึ้นไปเลย เพราะว่าคือเด็กต่ำกว่าสองขวบในปกติคุณหมอจะห้ามไม่ให้ทานอะไรอยู่แล้วเพราะว่าระบบการย่อยระบบการดูดซึมอะไรยังไม่เป็นปกติเหมือนกับผู้ใหญ่แล้วก็คนแก่ค่ะที่เริ่มมีเรื่องสภาวะความเสื่อมของเซลล์ของร่างกายตัวคลอโรฟิลก็จะสามารถที่จะไปช่วยปรับสมดุลให้กับเขาแล้วก็เรื่องระบบไหลเวียนของเลือดด้วยแล้วก็ยังเรื่องการย่อยอีกดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าสามารถทานได้
ครับ ครับ อือฮึ อืม
ทุกวัย
แล้วอีกอย่างเดียวแหมไอ้ผมก็ลืมจริงๆเลยนะคำถามเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เนี่ยอยากจะถามอีกข้อเดียวจริงๆครับพี่เจี๊ยบต้องถามว่าแล้วเรื่องราวของแผล ในกระเพาะคลอโรฟิลก็จะสามารถเหมือนกับ ช่วยทำให้เอ่อกระเพาะเราเนี่ยกลับเรียกว่าไม่ค่อยมีแผลหรือว่าลดลดความอักเสบลงได้
อืม อ่าถ้าเป็นในแง่ของเอ่อรักษาคิดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปเคลือบแผลหรือในกระเพาะอาหารเหมือนกับพวกสมุนไพรอย่างอื่น
ครับ ครับ
แต่ว่าในแง่ของการป้องกัน
อา
ค่ะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยยังอยากจะแนะนำให้ดูแลสุขภาพตัวเองทานข้าวให้ตรงทุกมื้อเพราะว่าคลอโรฟิลช่วยได้ไหมช่วยได้ช่วยป้องกันนะคะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลให้ทำให้สุขภาพเราเนี่ยเป็นปกติหลังจากที่เราเนี่ยทำทำลายมันค่ะแต่แต่ที่สุดแล้วเราก็ต้องกลับมาสนใจตัวเองด้วยนั่นคือสิ่งที่อยากจะแนะนำ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมท้ายรายการเดี๋ยวเราต้องฟังว่า หากเราไม่สามารถออกกำลังกายได้หรือจะทำอย่างไรให้สุขภาพเรานั้นดูดีได้ตลอดเวลามีเทคนิคเคล็ดลับต้องนอนยังไงกินอะไรบ้างถามคุณเจี๊ยบเป็นข้อสุดท้ายเลยปฏิบัติตัวยังไงดีครับ นอนวันละกี่ชั่วโมงดี
โอ้เจ็ดถึงแปดชั่วโมงแน่นอนค่ะ
เจ็ดถึงแปดชั่วโมงหายาก
<laughs> แต่ยาเอาขอหกก็ยังดีค่ะ
หายากนะ หกก็ยังดีโดยปกติละครก็เดี๋ยวนี้จบดึกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งละครบางช่องจบเกือบห้าทุ่ม และเราก็ต้องตื่นนอนตอนเช้าเป็นประจำเลย
อืมถ้าอย่างนั้นถ้านอนไม่พอก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์
นะครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาเวลาว่างออกกำลังกาย
ครับ
อย่างน้อยวันละ เอ่ออาทิตย์ละสามครั้ง ครั้งละครึ่งชั่วโมง
นั่นคืออย่างน้อยแล้วเนาะ
ค่ะ อย่างน้อยค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวแต่ละเรื่องที่เราได้คุยกันมาในวันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องราวที่ให้ประโยชน์ให้ความรู้แล้วก็อย่างน้อยที่สุดครับ การรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น แล้วก็สามารถดูแลคนอื่นได้ แต่ท่านมีความรักความห่วงใยให้กับคนอื่น อย่าลืมครับคลอโรฟิลเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งสำหรับท่านผู้ชม และช่วงที่สองของรายการเราจะได้มาพบกับบุคคลที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาโดยตรงแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ฟังกัน แต่จะเป็นใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่มาพบกันในช่วงเบรกที่สองของรายการสักครู่กลับมาพบกันครับ
อยากให้คนที่คุณรัก รักคุณมากขึ้น ทุกๆวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า ประกอบไปด้วย โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากทับทิม คอลลาเจนจากปลา สารสกัดจากเปลือกสน กรดอัลฟาไลโปอิก และสารสกัดจากชาเขียว จิตใจสดชื่นเบิกบาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังสาระและความรู้ดีๆแต่รายการในวันนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นครับต้องบอกอย่างนี้ว่าสำคัญที่สุดเลยเนื่องจากบนโลกใบนี้ยุคปัจจุบันนี้มีการนำเสนอมีการสื่อสารถึงรายการและสินค้าต่างๆนานามากมายแต่สำคัญที่สุดครับเราจะเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยในตัวเลือกการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่และมีทีวีมากมายให้ท่านได้เสพเขาเรียกว่าเสพสื่อเข้าไป เราจะมีวิธีการเลือกใช้สินค้าหรือบริโภคสินค้าอย่างไรสำคัญที่สุดครับ ผมว่าเราต้องลองฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆ เขาจะมาเล่าเรื่องราวจริงๆ ที่ได้มีโอกาสใช้และทดลองสินค้ามามากมาย เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าสินค้าตัวไหนดีที่สุดในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราในทุกวันนี้กัน และช่วงนี้ครับสำหรับช่วงที่สองของรายการผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกใช้สินค้า และเป็นใครกันนั้นไปพบกับ วี ที อาร์ สำหรับช่วงที่สองของรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพกันเลยครับท่านผู้ชม กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสพาสุภาพสตรีถึงสองท่านด้วยกัน มาเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ดีๆ ผ่านทางรายการไปถึงท่านผู้ชม ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ หลังจากในเบรกที่แล้วหลายๆท่านคงได้รับชมรับฟังสาระความรู้ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ไปพบกับทั้งสองท่านพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตามธรรมเนียมของรายการเลยครับ ไม่เคยแนะนำผู้ร่วมรายการนอกจากต้องแนะนำตัวเองเอาด้านซ้ายมือก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ ก็ชื่อจอยนะคะ นันทการวันธนาค่ะ
ค่ะ เต้ยนะคะคณะนันฤทธิเดชค่ะ
โอเคงั้นขออนุญาตเรียกชื่อเล่นดีกว่า
อืม
นะครับ เป็นน้องจอยกับน้องเต้ยก็แล้วกัน
ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้มาแบบสองแบบสองสไตล์นะครับ <laughs> อ่า อย่างนี้เราไม่เรียกว่าอ้วนแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนมีน้ำมีนวล
ค่ะ
อ่าลักษณะนั้น เพราะว่าช่วงนี้ก็คือใช้ชีวิตแบบมีความสุขน้องเต้ย
ค่ะ
นะครับ น้องเต้ยเนี่ยได้มีโอกาสมาสัมผัสกับสตาร์ซันชายได้ยังไง รู้จักจากไหน หรือว่ารู้จักสินค้าอะไรมาก่อน
เอ่ออันดับแรกเลยนะคะเต้ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่าย
อืมอืม
นะคะ พอมีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายแล้วเนี่ยเอ่อพี่สาวของน้องเต้ย
อืม
ชื่อว่าคุณนกนรีพัฒน์นะคะ
อืม
ก็เลยมาแนะนำตัว Sun Powder ตัวนี้
อือหือ
เพราะว่าก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยน้องเต้ยกินยาลดน้ำหนักพอกินยาลดน้ำหนักเนี่ยคุณเอตอนตอนก่อนนอนเนี่ยเขาจะมีตัวยาถ่าย
อืม อืม
ยายาลดน้ำหนักตามคลินิกอะค่ะ เขาจะมีตัวยาถ่ายพอเรากินยาถ่ายทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม
พอเราเลิกกินยาลดน้ำหนักปุ๊บน้ำหนักเพิ่มขึ้น
อืม
การขับถ่ายไม่ดี
อืม
ลำไส้ <laughs> แล้วอันดับต่อมา
เขาเรียกว่ามันมันมันเป็นการฝืนเรื่องของระบบขับถ่ายแต่พอเราไม่กินตัวเร่งเข้าไปถ่ายไม่เป็น
ใช่ มันก็
ทานไม่ได้
ถูกต้องค่ะถ่ายไม่ได้แล้วก็ปัญหาตามมาคือกลิ่นตัว
อ๋อ อ่า
กลิ่นตัวแรงมาก
เพราะเพราะข้างใน
คือ ใช่ไม่ออกมา
ใช่ข้างในไม่ได้
อ่าพอข้างในไม่ออกเนี่ย
ถูกต้องค่ะพี่ตอย
ใช่
ร่างกายผนังลำไส้มันต้องดูดซึมสารอาหารไปใช้มันก็เอาของเสียไปใช้อ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอพอมารู้จักกับ Sun Powder ตัวนี้ก็โอ้ยกินเข้าไปวันแรกรู้สึกโล่งมากหลังจากเอ่อเอ่อน้องเต้ยทานก่อนนอน
อืม อืม
ทานก่อนนอนแล้วพอตื่นเช้ามา รู้สึกเห็นท้องฟ้าสว่างไสวตามชื่อเลย Sun Powder จริงๆ ก็คือถ่ายขับถ่ายดีเป็นปกติ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าผิวพรรณเริ่มดีขึ้นกลิ่นตัวก็ไม่มี
อืม น้องจอยมีอะไรจะถามน้องเต้ยบ้าง
ก็
อยากสนใจเรื่องไหน
เห็น <laughs> จริงๆก็สนใจเรื่องผิวพรรณเขานั่นแหละ
ถามได้
อ๋
ค่ะ
เออ
อ
อืมใช่เพราะเขาเป็นคนผิวดี
อันดับแรกเลยก็ ใช่คือที่ผิวดีก่อนหน้านี้ก็คือเออพื้นฐานเนี่ยเป็นคนเป็นคนผิวเหลืองอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ที่ลดน้ำหนักแล้วมันมีปัญหาตามมาเนี่ย
อืม
ที่เรื่องการขับถ่ายก็คืออย่างที่บอกพี่ในขั้นต้นนะคะเรื่อง Sun Powder
อืมค่ะ
น้องเต้ยกิน Sun Powder ก่อนพอ Sun Powder ตามมาแล้วเนี่ย
ประทับใจ
เรื่องผิวใช่ประทับใจแล้วอันดับที่สองเลย <laughs> มีปัญหาเรื่องปวดท้องประจำเดือน
อืม
ปวดท้องประจำเดือนเป็นมาตั้งแต่อยู่มสาม
ครับ
ค่ะแล้วพอดีพี่นกนรีพัฒน์นี่แหละค่ะแนะนำมาเรื่องปวดท้องประจำเดือนก็เลยแนะนำตัวนี้ค่ะซันคารา
ซันคาร่า
แต่น้องเต้ยกินเปลือง
<laughs> เพราะเพราะ
ทำไมเราทานยังไง
ต้องบอกเลยน้ำหนักเยอะน้องเต้ย
น้ำหนักเยอะใช่ ค่ะ
ทานยังไงทานยังไง
กินเปลืองมากถ้าอย่างพี่จอยเนี่ยสี่สิบกว่า
ค่ะ
สองเมตรก็พอแล้ว
สองเม็ดหรือเม็ดเดียวแต่น้องเต้ย
อ่า
ใช่
วันละห้าเม็ดค่ะ
โอ้โหโดส
<laughs> เต็มแม็กเลย
overdose อ่าเต็ม max เลย
<laughs> ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
แต่ไม่เกิดอะไรกับร่างกายแต่ว่ามันไปตามมวลกายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะตามมวล
ค่ะ
เหรอแล้วเราได้อะไรอ่ะ
กาย ได้อะไรอันดับแรกเลยคือน้องเต้ยมีปัญหาเรื่องปวดท้องประจำเดือน
อืม
ตามมาคือมีตกขาว
อืม
ตกขาวก็อาการก็ดีขึ้น
อืม
คือในในอาทิตย์แรกเนี่ยคือ
สัมผัสได้เลย
สัมผัสได้เลยค่ะพูดอย่างไม่อายปากเลยว่าจากกางเกงในที่แบบ
เหลืองอ่ะ
เหลืองๆแล้วก็ซักแล้วก็แบบมีรอยขาดอ่ะคือตอนนี้กางเกงในแห้งสนิทคุณแม่ยังถามเลยว่าไปทำอะไรมา
อ่า เอ้ยมันช่วยได้จริงๆนะนี่นี่นี่คือเราพูดแบบไม่อายตอนนี้เวลาขนาดนี้กำลังหัวค่ำหัวค่ำอยู่แบบนี้นี่ก็แบบ
จริงๆ <laughs> ขอประทานโทษด้วย
คือผู้หญิงน่าจะนั่งดูเออกำลังทานข้าวอยู่หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องสุขภาพที่เราอยากแนะนำจ
ค่ะ
<laughs> ใช่
ริง
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ๆอ่า
แล้วก็คือ
เป็น ผู้หญิงเป็นกันเยอะค่ะปัญหานี้เป็นกัน
ใช่ค่ะ
อืม
เยอะมากแล้วหลายคนจะไม่ค่อยกล้าพูด
ไม่กล้าพูด
ค่ะ กล้า
ไม่กล้าบอก
ไปหาวิธีรักษาที่ไม่ถูก
ปรึกษา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หรือไม่ดูแลเลยก็มี
ไม่ดูแลเลย
คือตัวน้องเต้เองเนี่ยหาทุกวิถีทางเพราะว่าคุณป้าเป็นพยาบาล
อืม อืม
พอคุณป้าเป็นพยาบาลแล้วคุณป้าเป็นพยาบาลสูด้วยวอร์ดสูเป็นหัวหน้าด้วยหัวหน้าวอร์ดคุณป้าก็หาทั้งยาสอดยากินอะไรก็ตามแต่คุณป้าพาไปหมด
อ่า อ่า อืม
แล้วพอมาเจอซันคาร่าค่ะก็เลยคุณป้าก็งงเหมือนกันว่าทำไมเออ
มันหายได้ยังไง
หายไปก็
บอกว่ายังไม่หมดอีก
ยังไม่หมด
หลังจากนั้นต้องบอกว่าด้วยความที่เราเป็นคนสังคมก็แล้วกัน
ถูกต้องค่ะ
เราเป็นคนสังคมแล้วก็เอ่ออยู่ในช่วงของความสนุกสนานชีวิตกำลังร่าเริงอยู่
ค่ะ
น้องจอยน้องต้อยแบบเขาเรียกว่าคนสังคมก็มีเพื่อนบ้างมี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
การ มีมีดื่มดื่มนมดื่มอะไรบ้าง
ถูกต้อง
หนึ่งโน
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นประมาณว่านมเปรี้ยวดื่มแล้วมึนนิด
มือนิดๆใช่
อ๋อใช่ค่ะเป็นการหมักดองเล็กน้อย
ๆหมักดองเป็นการหมักดองนะครับ
<laughs> อาจจะเป็นพันเล็ก
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
น้อยค่ะ
เพียงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสังคมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ
เอ่อจึงได้มีโอกาสมารู้จักคลอโรฟิล
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าหลังจากคือเริ่มเชื่อมั่นกับผลิตภัณฑ์ในบริษัทขึ้นเรื่อยๆหลังจาก
อืม
Sun Powder Sun Clara แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีคลอโรฟิลซึ่งออกใหม่มาไม่กี่เดือนนี้
ครับ
นะคะ ก็น้องเต้เป็นคนเที่ยวกินเหล้าอ่ะเรียกว่าผู้หญิงหลั่นล้า
อ่าเขามีแต่ผู้ชายล้านลานี่ผู้หญิงหลั่นล้าโอเค
นี่ผู้หญิงหลั่นล้า
นะคะ
ก็คือมีสังคมมาสมควร
ค่ะ
ครับ
พอมีสังคมปุ๊บเนี่ยเวลาไปเที่ยวมา ก็ตื่นเช้าก็จะไม่มีแรงหรือว่าจะสลึมสลือหรือว่ายังเขาเรียกว่าแฮงก์อะค่ะ
อ่า
พอพอพอมารู้จักกับเอ่อคลอโรฟิลของเรา
อืม
ก็ทำคือปกติแล้วเนี่ยน้องเต้ก็จะเป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้วคลอโรฟิลน้องเต้กินทุกวัน
อืม
แต่สังเกตได้ที่ตรงที่ว่าเวลาน้องเต้เมาหรือว่าแฮงก์กินคลอโรฟิลในวันนั้นทั้งวันน้องเต้จะไม่แฮงก์เลย ก็คือมีแรงทำงาน
อืม
มีแรงขับรถไปพบเจอลูกค้าหรือว่าไป
อื
ค่ะ
ม
พบปะกับ
เพื่อนฝูง
ลูกทีมต่าง
อ่า
มันเหมือนกับเป็นการไอ้นี่ไหมคุณจอยมันเหมือนกับคลอโรฟิลได้ช่วยอ่าดูดดูดแอลกอฮอล์ซับสารพิษเอาไว้เป็นการฟอกดีท็อกให้กับเลือด
ค่ะ ใช่ มีค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะคนเมาเนี่ยมันคือการมีแอลกอฮอล์อยู่ในกระแสเลือดนะ
ค่ะเพราะว่าคลอโรฟิลเนี่ยเขาเป็นในเรื่องของการล้างสารพิษในเลือดเราอยู่แล้วค่ะ
อ่า
นั่นแหละ
เออแล้วเมื่อกี้โทษทีฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามซ้ำอีกทีนึงก็แล้วกันแล้วก็ช่วงที่ดื่มมาแล้วสมมติมีอาการมึนมาเนี่ย เราทานเลยหรือว่าค่อยมาทานตอนเช้า
ๆอืมน้องเต้ดื่ม
หรือปกติเราทานตลอดอยู่แล้ว
ปกติดื่มตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาจะผสมไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้
เพียงแต่ว่าท่านใดก็ตามที่ติดตามรับชมรายการนี้อยู่ต้องขอเตือนนะครับผิดศีลห้า <laughs> ผิดศีลห้าแน่นอนและการดื่มสุรานี่ไม่ดีเลยไม่ได้สนับสนุนแต่ทีนี้ว่าเหมือนที่บอกครับการเข้าสังคมหรือมันมีความจำเป็นในวันนั้นอาจจะเป็นการ
ค่ะ
ค่ะ
เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างแล้วก็โดยปกติแล้วคนที่ดื่มมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วโอ้โหรับรองได้เลยว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย
ในบางครั้ง จะปวดหัว
ตื่นยากปวดหัว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายท้องเสียแล้วก็มันเหมือนแบบทั้งวันมันไม่อยากทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
วันนั้นจะ
ใช่
อ่
ทำงานก็ลำบาก
ค่ะ
า
ยาก
แต่สะลึมสลือ
แต่ปรากฏว่า พอเมื่อก่อนนี่เป็นอาการอย่างนั้นแต่พอมาเราใช้คลอโรฟิลเราดื่มเป็นประจำทุกวันโดยปกติ
ใช่ไม่อยากไปไหนเลย
อืม
มันก็ไม่เป็น
เออมันเหลือเชื่อนะ
แปลกอ่ะ
นะ
แล้วก็ผิวพรรณก็ดีขึ้นเรื่อย
แต่เชื่ออะไรไหมผมอยากบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่น้องเต้ยเนี่ยได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นดีท็อกไม่ว่าจะเป็นซันคาร่าแล้วก็มาในเรื่องของคลอโรฟิลนะครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือเรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นตัวกลิ่นภายในกลิ่นลมหายใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือแม้แต่กลิ่นปากต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์สามตัวนี้นี่เธอใช้หมดเลยมันสอดคล้องกันมากใครก็ตามที่เคยอยู่ใกล้คนเจ้าเนื้อ
ๆใช่ค่ะ
นี่อยู่แบบใกล้ชิดกันขนาดนี้เลยนะนี่แบบแอบอิงขนาดนี้เลยนะ
<laughs> ไม่มีกลิ่นตัวเลย
เออคน
ใช่
confirm
คนคนมีเจ้าเนื้อเนี่ยเขาเรียกกลิ่นเปรี้ยว
confirm ค่ะ ค่ะ
จริงนะกลิ่นเปรี้ยวติดเสื้อผ้ากลิ่นเปรี้ยวแบบมัน
ใช่ จะเหงื่อก็จะเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
เออมันออกมาเองอ่ะแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าถ้าไม่สนิทจริงก็ไม่ค่อยชอบเข้าใกล้คนมีเจ้าเนื้อแบบนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมครับ
กระพือเต่าได้เลยค่ะตอนนี้
ไม่มีเออจริงๆจริงๆผมยังแปลกใจตั้งแต่
<laughs> ไม่มีกลิ่นเลย
ใช
ตั้งแต่ตอ่นตอนต้นเลยเพราะว่าเกิดมาทั้งชีวิตถ้าผมรู้จักคนเจ้าเนื้อเนี่ยเฮ้ยมีกลิ่นแน่นอน
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นน้องจอยมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมบ้างไหม
ค่ะก็ อย่างจากที่ท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมนะคะได้ฟังทั้งหมดนะคะของรายการเราเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทสตาร์ซันชายของเรานะคะมีคุณภาพหลายๆตัวเลยนะคะก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะลองตัดสินใจนะคะมาลองด้วยตัวของท่านเองดีกว่าค่ะ
แต่วันนี้น้องเต้ยมีอะไรอยากฝากไปถึงท่านผู้ชมบ้าง
ค่ะ ก็ สิ่งเอ่อเท่าที่เต้ยได้พบได้เจอผลิตภัณฑ์หลายๆตัวมาได้ดูแลตัวเองน้องเต้ยเองน้องเต้ยเป็นคนวัยรุ่นนะคะเป็นคนสมัยใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อถือหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่พบเจอมาเนี่ยมันอาจจะเจอมาเยอะละแล้วก็คือผิดพลาดหรือว่า เหมือนเหมือนกับว่าเจอมาหลายบริษัทแล้วเราทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยบางตัวเนี่ยมันไม่เห็นผลแต่ในบริษัทนี้สตาร์ซันชัยนี้นะคะผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ได้ใช้ confirm ค่ะว่าเห็นผลจริงๆแล้วก็ทำให้ผิวพรรณเต้ยสดใสแล้วก็ไร้กลิ่นตัวจริงๆค่ะ
นี่สำคัญที่สุดเลยครับท่านผู้ชมอยากสัมผัสตัวจริงเสียงจริงท่านต้องโทรมาครับสุภาพสตรีเจ้าเนื้อแต่มีเอวอ่ะ ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แบบ confirm เลยอาหารเสริมไม่ใช่ยาไม่มีคุณสมบัติป้องกันหรือรักษาโรคการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดคือการไปตรวจร่างกายประจำปีกับแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่เป็นประจำต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของเราด้วยดีตลอดมาแล้วกลับมาพบรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราสามคนพร้อมทีมงานต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรายการในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สาระความรู้ที่จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปและรายการของเราครับจะพยายามนำสาระสิ่งดีๆมานำเสนอให้ตรงใจกับท่านผู้ชมมากที่สุดแต่ท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้เรานำเสนออะไรนั้นท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับรายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมเอสตาร์ซันชายพร้อมน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้า ของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรมสามมิติลายวงกลม เฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่สองครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรมสามมิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่าง ส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลย ทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้าง ของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้ม แต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจน แต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วย อันนี้คือของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับภาพต่อไปครับ นี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมีสองแผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับ กล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลขห้าหลักหรือหกหลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ